ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น มอบความรักแก่ทุกคน โกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สมดังตั้งใจ คิดการใดให้รุ่งเรือง
ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น มอบความรักแก่ทุกคน โกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มาลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญความทุกข์ร้อนให้
อะไรกัน รองเท้ากินขามีจริงฮะ รองเท้ากินขามีจริงเอาล้ามล้าม วันนี้เทวดาฟ้าดินเป็นใจมาก
อร่อยนะพี่รัต
ดูสิท่านให้เมฆก้อนหนึ่งมาบังพระอาทิตย์ให้เรา เอาแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเปิดแล้วจ้า สระน้ำนะครับ โอ้โหนั่นถังอะไรโอ้ยไม่งั้นไม่พอนะครับใช้ขันเดียวไม่พอนะครับต้องใช้ยกถังราดเสียเองกันเลยนะครับโอ้โห ระวังขาข้างหน่อยเด้อระวังน้ำแห้งระวังน้ำแห้งครับระวังต่อด้วยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงกันโอ้ยอันนี้ใครทำใครครับโอ้โหจะทำเข่าแล้วตัวเองลงไปนอนกลิ้งนอนเกลือกอย่างนี้นะครับดูพี่โจ้หน่อยครับผมครับผมดูลุงหน่อยครับโอ้ยนั่นแหละครับนั่นแหละโยนไกลๆโยนไกลๆโยนตรงตอเอาโดนตอแล้วครับลงตรงตอระวังนะครับระวังตอเสียบโอ้ น้ำแห้งครับปลาบึกตกใจไหมครับอย่างนี้ครับ ขึ้นฝั่งหรือเปล่าโอ้โห จะทำเข่านะครับช่างสำราญครับไม่ดูตัวเองเลยครับ
ไม่ดูไซส์ตัวเองเลย โอ้
ครับ โอ้โหต้องบอกว่าอันนี้มวยผิดคู่นะครับ
เอากลับไปลูก
เลยนะฮะ มีซูชิมีอะไรเดินทานได้เลยนะครับ ผลหมากรากไม้ขอบคุณมากๆซูชิใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือก็เชิญอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเปิดแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดแล้วไม่ให้นะครับ ครับต้องเชียร์ด้วยนะครับ ซูชินะครับใครที่จะทานซูชินะครับเด็กๆครับซูชิอยู่ด้านล่างนะครับ ไปต่อแถวนะครับ
โอ้น่ากินมาก
ฟรีๆนะครับ บรรยากาศนะครับร่มรื่น
ครับผม
พี่แจ๊ค
คุณพี่เขาเอา
ละมุดมาให้
ละมุดมาฝากแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่สัญญาไว้ก็เป็นตามสัญญา
ใช่ ขอบพระคุณมากๆเดี๋ยวสีแดงมีแค่นั้นเหรอ
เดี๋ยวสีแดงมีแค่นั้นเหรอสีแดงครับสีแดงครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
แล้ววันนี้นะคะบ้านสวนของเราก็มีการแข่งขันในเกมกีฬาหลายเกมด้วยกันนะคะเราจะสตาร์ทด้วยเกมแรกคือเกมชักกะเย่อนะคะเนื่องจากเกมนี้นะคะต้องใช้ผู้เล่นจำนวนมากเราเกรงว่าผู้เล่นบางท่านอาจจะไม่ไหวแล้วเนื่องจากว่าอาจจะอ่อนเพลียเพลียแรง
ถ้าน้อยแบบนี้บอกเลยเดี๋ยว ลุงสีอะไร ลุงสีน้ำเงินมาแล้ว
ระหว่างสีน้ำเงินและสีแดงนะคะ อันนี้สีอะไรคะสีอะไรคะ
แดงครับ
อันนี้แดงดูโฉมหน้านักกีฬาของเรานะคะสีแดง
สีแดงสีแดง
สีแดง
หาว่าสีแดงเยอะอีก
สีแดงโอ้โหนักกีฬาสีแดง
สีน้ำเงินเสริมกำลังพล
โอ้ย
สีน้ำเงิน
แป๊บนึงรองเท้ากี่ขาเดียวนะ อันนี้โฉมหน้านักกีฬาสีแดง
เดี๋ยวผมสลับคนหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวเรามาดูนักกีฬาสีน้ำเงินของเรานะครับนำโดยป๋าเหลวนะคะพี่วินะคะ
ต้องบรรยาย เดี๋ยวผม
โอ้โหชายหนุ่มทั้งนั้นเลยค่ะ
พี่ลินอยู่สีอะไรพี่ลินสีอะไร
อันนี้สีน้ำเงินไม่อุตสานะคะคุณแม่คุณแม่ระวังล้ม
พี่ลินน้ำเงิน
คุณแม่จะล้ม
เดี๋ยวนะผมเป็นกรรมการเหยียบให้อ่ะ
คุณแม่แต่คุณแม่นั่งดูดีกว่าคุณแม่ทองหล่อนะคะ
เดี๋ยวผมเหยียบให้นะฮะ
คุณแม่นั่งชมดีกว่าคุณตา
สีแดงอยู่ฝั่งนู้นนะครับสีอะไรป้า
กรรมการไปนั่งตรงนั้นเลยค่ะ
ผมสีแดง
แดงขวาแดงขวา
ป้ามา
เฮ้ยแดงขวาไม่รู้ละใครเป็นคนตัดไม่รู้อะ
ผมสีน้ำเงินนะครับป้าผมสีน้ำเงินนะครับอย่าเรียกผิดเรียกถูกขอเสียงสีแดงหน่อยพร้อมไหมสีแดงพร้อมไหม
สีน้ำเงินอยู่ฝั่งซ้าย ไม่ได้
แดงพร้อมไหม
จะเป็นลมแล้วเอาสีน้ำเงิน อ้าว
เดี๋ยวฟัง
ฟังสัญญาณแล้วฟังสัญญาณเฮ้ยนกหวีดอยู่ไหน
นกหวีดอยู่นี่
ฟังสัญญาณนะครับ 1 2 3ไป
<laughs>
2 ใน 3 2 ใน 3 ครับ เดี๋ยวฟังกติกา2 ใน 3 2 ใน 3
เฮ้ยฝั่งนู้นคนเยอะ
2 ใน 3
เอานับคน
6 7 8 9 10 11 12 13
แต่พี่โจต้องดึงด้วยพี่โจต้องดึงด้วย
ไม่เล่นสละ12 12อ้าว 1
สองคนไม่ได้ลง
2
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
โอ้เท่ากันเท่ากันเท่ากัน
อ้าว13เท่ากัน
นี่เขาไม่ได้เล่น
เราอีกหนึ่งครั้งเราก็จะชนะแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะ
ทุบพร้อมกัน ทุบพร้อม
สีแดงแพ้แล้วหนึ่งนะถ้าแพ้ครั้งนี้คือแพ้เลยสีน้ำเงิน
ชนะแล้วหนึ่ง
ดูพี่นุดูพี่นุ
นะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมนับแล้วค่อยเป่านกหวีดนะ 1 2 3
เฮ้ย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 
โอ้โหยังไงครับยังไงครับเชือกจะเอาไม่อยู่ครับ
เชือกขาด
ดูครับดู
โอ้คุณตาแหวงคุณตาแหวงคุณตาแหวง
ไม่เจ็บ
โอ้ไม่มีใครยอมใคร เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เชือกขาดกันไปเลย โอ้ยลุกลุกลุก
เอาเป็นว่าเสมอกันไป
เอาหัวหน้าสีมารับรางวัล เชือกมันขาดหัวหน้าสีรับไป
ครั้งแรกเขาชนะ เดี๋ยว
ฮะ
ครั้งแรกอ่ะครั้งแรกสีน้ำเงินชนะ เอาครั้งที่สองเสมอ เอาแล้วยังไงเราต้องเสมออ่ะก็ครั้งแรก
ไม่ยอมครับไม่ยอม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 
ต่อไปจะเป็นเกมที่สองนะคะเกมนี้มีชื่อว่ากินวิบาก กติกาเป็นยังไงคะ
อันดับแรกก็คือให้ล้างหน้า
ล้างหน้าเอามือล้าง
เอามือล้างได้
อ๋อ
ล้างให้หมดเลยนะน้ำให้หมดได้หมดเลย แล้วก็ให้มาเป่าแป้งแล้วคาบเหรียญ
เป่าแป้ง
คาบเสร็จแล้วค่อยเอามือจับ
ต้องเอาปากคาบเหรียญก่อนแล้วถึงจะเอามือจับได้
ใช่ครับ
โอเค
เสร็จแล้วก็ไปกินขนม
สู้
แดงเข้าไปแดงเข้าไป น้ำเงินหน่อยเร็วขอเสียงน้ำเงินหน่อยเร็วเป่าครับเป่าปากนะครับเอาปากคาบขึ้นมานะครับ
เป่าแดงเป่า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 
เอาปากคาบเหรียญขึ้นมาครับ
เป่าแรงเป่าแรง
ปากคาบเหรียญขึ้นมานะครับห้ามใช้มือนะครับผิดกติกาคาบเหรียญขึ้นมาแล้วจะหยิบได้นะครับคาบเหรียญหาเหรียญให้เจอครับหาเหรียญพี่วิครับพี่วิสู้สู้เอา
เป่าแรงเป่าแรง เป่าแรงเป่าแรง
โอ้ยระวังไม่มีเหรียญเหรอยังไง โอ้โหน้ำเงินครับ
อย่าใช้มือห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
ระวังนะครับ แพ้นะครับปรับแพ้นะครับใครใช้มือปรับแพ้นะครับห้ามใช้มือนะครับ อุ้มครับอุ้มครับอุ้มพี่วิหน่อยเร็ว ห้ามใช้มือนะครับกรรมการของเรามองอยู่นะครับห้ามใช้มืออย่าช่วยกันอย่างนั้นนะครับอย่าช่วยกันไม่ได้นะครับกรรมการนะครับมีกล้องคอยจับอยู่นะครับ น้ำอยู่ไหนน้ำหน่อยเร็วติดคอครับติดคอเอาน้ำมาให้หน่อยครับน้ำเงินครับ
เอาน้ำเร็วเติมน้ำเติมน้ำ
โอ้โห
อะไรอีกอ่ะ
น้ำเงินใช้มือ
เอาอีกอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
อันนี้สูงกว่าด้วย
โอ้ยเอาอีกแล้ว
เอาใหม่
เกิดอะไรขึ้นครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คืออย่างนี้ น้ำเงินขอประท้วงคือนักกีฬาเราเตี้ย คาบไม่ถึงไม่รู้จะทำยังไง ไม่วัดเลย
ไม่แต่น้ำเงินชนะนะเมื่อกี้เนี่ย
ชนะก็ใช้มือไง
อ๋อ
ขอเสียงหน่อยเร็วน้ำเงินน้ำเงิน
โอ้ เสมอแล้วกันเด้อเสมอ
เสมอ
เสมอบ่อยๆกรรมการจ่ายเยอะนะเนี่ย รับไป
ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้วทั้งสอง
ครับเสมอรับไป
โอ้โหอย่าง
ครับผม
เสมอกันสองเกมติดครับ
เป็นไงคะสนุกไหม
สนุกแต่เสมอบ่อยๆนี่กรรมการจ่ายเยอะนะฮะ ครับผม
อันนี้เกมอะไรคะ
เขาเรียกว่าเกมคำทายสุภาษิต
คำทายสุภาษิต
อย่าทะเลาะกัน
เอาฟังครับฟังครับ
เกมคำทายสุภาษิตก็คือว่าเดี๋ยวจะให้คนแรกเนี่ยดูโจทย์เป็นคำสุภาษิตคำพังเพยไทย แล้วก็ห้ามพูดให้คนต่อๆไปให้แสดงท่า เพื่อให้คนต่อๆไปคนสุดท้ายตอบให้ถูกว่า
แสดงท่าต่อๆกันไป
แสดงท่าต่อกันไปแล้วคนสุดท้ายจะเป็นคนตอบว่า
สุภาษิตนั้น
สุภาษิตนั้นเรียกว่าอะไรเช่นตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
คืออะไร ตำน้ำพริกจะทำยังไงคะตำน้ำพริก
ทำท่าตำนะครับ
ก็สุดแท้แต่นะฮะ
ละลายแม่น้ำทำยังไงครับ
บอกนะบอกมาร์กบอกมาร์กบอกมาร์ก
ละลายแม่น้ำ
เข้าใจนะ
เข้าใจนะห้ามพูด
เข้าใจโอเค
เดี๋ยวพี่โจ้ครับเขาถามมาว่าเอาทำไมพูดได้ทำไมอยากจะเป็นใบ้กันล่ะครับ
นะ ใคร อันนี้คืออะไรจ๊ะ
ครับคนแรกครับ
ฉลากคำสุภาษิตค่ะ
ให้เลือกครับ
ต้องเลือก
คือให้เลือกนะคะ
ให้เลือกว่าคำบังเพยมีหลายอันครับ
เล็กมาอยู่ตรงนี้
จะได้ยากหรือได้ง่ายนะ
ใช่ครับ
ได้
เขียน
ลุงร้านออกไป <laughs> เราไม่เกี่ยว
อย่ามาแอบดูครับมาส่องเบิงกับบดีได้เด้อ
เอา มา
นะ อ่านแล้วห้ามพูด
ปรับซาวนะครับ
เฮ้ย
ต้องให้
อ๋อ
แม่เห็นค่ะ ต้องให้แม่เห็น
ข้างหลังไม่เห็นนะ
ข้างหน้าไม่เห็น
หนึ่ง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 แม่จะใบได้แค่สองรอบเท่านั้นสองรอบแล้วหันกลับเลย
มีเวลานะครับจับเวลานะครับทำท่าทำทางก่อนซ้อมก่อนนะครับ พร้อมแล้วยกมือครับพร้อมแล้วนะครับมาพี่ตุ๊กหันมาคนเดียวดีมากครับ
พร้อม
ห้ามพูด
ห้ามทำปากด้วย
ห้ามพูด
เดี๋ยว
เดียวหันมาลูกหันมา โอเค
ไอ้นี่เข้าใจไอ้นี่เข้าใจ
เอาไฟหันมา
เข้าใจแล้ว
เอาดีๆครับเอาดีๆครับห้ามพูดนะครับกรรมการจับตาดูอยู่นะครับ
อ้าว
คิดว่าคำพังเพยนั้นคืออะไรคะ
ทายเลย
คิดว่าคือ มันพังเพยตรงไหน
คำพังเพยสุภาษิตไทย
ยังไงครับ
ตอบได้ไหม
ถ้าทางไม่ได้
ยอมแพ้ไหมคะ
เดามั่วไปเลย
ยอม ถ้าไม่ได้ยอม
ยอมครั้งที่สองค่ะ
ห้ามพูดนะครับภาษากายภาษาใบ้อย่างเดียวนะครับ
อ้าว แสดงท่าอย่างเดียว
โอเค
โอเคพร้อมยังจะซ้อมก่อนเพิ่ม
ไม่ให้เขาดู
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ช้างไหม ซ้อม
อะไรวะ
ซ้อมก่อน ป๊าบเขาให้ ยังไงอาทิตย์ โอ
เฮ้ย้ไปไกลเกิน อยู่ตรงนี้
ยเอาหันมาครับเอามาคนที่สองหันมาเอาทำแสดงครับแสดงภาษากายปั๊บเขาให้ยังไงต่อครับ ว่า โอ้โหตอนนี้งงแล้วครับเอาใหม่อีกทีครับเอาเร็ว ปั๊บเขาให้หนึ่งจังหวะไดเกียร์ทูที นั่นแหละเอาไปหันมาเดี๋ยวหันมาลูก
พ่อแม่หันเดี๋ยวหัน
เดี๋ยวดูกันนะครับปั๊บเขาให้เหมือนด้วยครับเหมือนคนแรกด้วยนะครับนั่นเหมือนด้วยเหมือนเป๊ะครับอันนี้มันก๊อปโกลิงกันมาทีเดียวเชียวครับนั่นเป็นไงล่ะครับท่าอะไรยังไงครับคนที่สาม
หันลุงตุ๊กหัน
ปั๊บเขาให้อันนี้มันถนัดซ้ายนี่บอกเฮ้ยอ้าวทำโอ้โหครับอีกครั้งนึงครับอีกครั้งครับพี่ตุ๊กจำได้ยังมับเขาให้โอ้โหอันนี้มันรำมวย โอ้อามาบ้าไอ้ไฟ ยังไงลูกยังไงครับโอ้โห โอ้โหอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหเอาละครับถ่ายครับ
คิดว่าอะไร ถ้าทายถูกนี้เก่งมาก
กรรมการสังเกตด้วยนะครับ
ตอบว่า
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
เฮ้ย เดี๋ยว ฝ้าย
เอาก็นี่ไง
เดี๋ยวมีการตรวจสอบ
อะไร
เดี๋ยวมันตั๊กแตนตรงไหนครับ
ฮะนี่จับตั๊กแตน
ตั๊กแตน เอ้า ยังไงครับ
ไม่ได้มองหน้าเลยมองหน้าลุงพบ ไม่ได้มองเลยมองลุงพบ
อ้าวยังไงครับพี่โจ้ครับกรรมการครับมี
ไม่เห็นครับกล้องไม่เห็นครับ
อนุมานไหมครับ
ไม่สามารถเชื่อถือได้เป็นพยาน
อ้าว
ต่อไปเป็นสีน้ำเงินนะคะ
สำราญครับประจำที่แล้วนะครับ หัน
หนูมือหนึ่งจะเป็นคนใบ้นะคะเป็นคนที่ลีลาดีที่สุดในสีของเรานะคะ
ฉายาสำราญเอวหวานนะครับคนนี้นะครับ
<laughs>
อะไรไก่
โอ้ย เปลี่ยน
เปลี่ยนเอาใหม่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 ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าออกเสียงอีกครั้งหนึ่งปรับแพ้ฟาวไปเลย
เอามาสี่คำครับ
เข้าใจว่าใบ้ไหมครับช่างครับ
หาใหม่เลยครับ
เอาไปค่อยหา
ใบ้ไม่มีเสียงนะครับเดี๋ยวโป๊ะ มา
ซ้อมไหมซ้อมไหม
เอา
ไปเลย
โอ้โหครับ
หันไปเจอกันบอก
มาน้ำเงินครับ โอ้โหต้องบอกว่างานนี้ชัดเจนครับชัดเจนจริงๆครับ
ชัดมากชัดมาก โอ้ชัดมากชัดมาก
โอ้โห
ใบดีมาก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 
ใบดีนะครับชัดเจนครับถือว่าเก่งเลยครับ
ใบดีมากใบดีมากไม่เพี้ยนเลย
มาเพี้ยนในตัวนี้แล้วว่าผมว่า
ยังไม่เพี้ยนยังไม่เพี้ยน
โอ้โห
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้เอาช่างสำรินครับทำท่าหน่อยครับ
เอาอันนี้เพี้ยนใหญ่เลยทีเนี้ย
อันนี้มันไงวะ
ห้ามพูด
เอา
เอายังไงครับ อ้าว
อะไร
นึกไปนึกไป
เจ๊ขุนครับ
ตอบ
สุภาษิตนึกไปเลย
ถ้า
ยอมเปล่า
พูดมาอะไรสักคำ
หลับปะวะ
หมดเวลาเดี๋ยว
อ้าว พูดเลยครับพูดไปเรื่อยๆครับเขาไม่ว่าครับ
เลยเร็ว
พูดไปเลย
พูดเลย
เด็กเด็กเท่านี้จะคิดออกไหม
อะไรก็ได้ที่นึก
ลิมอุ้มแตงไม่ถูก
โอ้โห หมอไม่ถูกครับไม่ถูกครับ
ภาษาสุภาษิตอะไรวะลิมอุ้มแตง
เอาละเดี๋ยวนี้เราต้องชนะเท่านั้นนะคะ
ห้ามพูดห้ามพูดนะ
ทำท่าไป พร้อม
เอามา
เริ่มครับ
เริ่ม
ห้ามพูดนะ เฮ้ย เอาเอ้ย
โอ้โหอันนี้ของจริงของแท้ของแท้น้ำเงินส่งเสียงหน่อยเร็วโอ้โหเก่งจริงๆครับชัดเจนครับชัดเจนครับ โอ้โห อย่างนี้
เอาใหม่
อ้าว
มันจะมาเพี้ยนในตัวนี้แหละฮะ
โอ้โหครับน่าจะเข้าใจแล้วครับพี่ลินครับ อ้าว หายแล้ว
มันไหลแล้ว
โอ้ยมัน
บอกว่าอย่าดื่มเยอะบอกว่าอย่าดื่มเยอะ
ยังไง
ลุงลาน
ตอบ
โอ้โห
ตอบ
ลุงลินนึกอะไรอะพูดไปเลย
อะไรอะไรอะไรพูดไปเลย
นกกระจอกเทศนี่ไงนกกระจอกเทศนี่ไง
ขาแล้วโอ้ยมัน
นกกระจอกเทศนะฮะ
แพ้รวดเลย
กูชี้ปากเขาชี้ตาไปชี้ปากโอ้ยยังไงเมาอะครับเลย
โอ้โหเกมนี้อุปกรณ์พร้อม
คนละหนึ่งลูกครับ
ต้องใช้เทคนิคการเหยียบ
5 คน
แล้วก็การเหยียบด้วยนะคะ
เราก็ไล่เหยียบคนอื่นเขานะฮะเอาละครับเข้าไปอยู่ในวงกลมเลยครับ
เชิญครับโอ้ สูอาบโอ้โหยังไงเนี่ยเลิกไม่ดีลูกโป่งหมดแล้วมั้งนะ เหลืออีกใบเดียวนะครับเหลืออีกใบเดียว
ถ้าเกิดแตกอีกปั๊บแพ้เลยนะ
ไปนั่งเป่ารอไว้เลย
ใช่ต้องรักษาตัวเองให้ดี
ทำไมนะคะ
เอาเร็วๆ
ขึ้นอีกหน่อยได้นะครับเดี๋ยวกันมันจะโดนยอดหญ้า
มันแดดร้อนอย่างนี้แตกหมดเลยนะ
กลัวลูกโป่งแตกเหรอ
มันแดดร้อนอ่ะ
สองทีมครับเดินเข้าเวทีเลยครับสองทีมนะครับเดินเข้าเวทีนะครับฟังเสียงนกหวีดนะครับฟังเสียงนกหวีดนะครับเอา เริ่มเลยครับ ออกเลยครับคัดออกเลยครับใครแตกแล้วครับพี่นันครับ อ้าวออกครับออกมาครับอ้าวออกเลยครับโอ้ยป้าออกครับออกครับไม่จะไปยุ่งกับเขาครับ เอาให้ได้เอาให้ได้ ช่วยกันลุกช่วยกันเอาออกเลยครับคัดคนที่แตกออกไปเลยนะครับไม่อยู่ในวงนะครับ เอาระวังนะครับระวังครับ เอาเจ๊ เอาเจ๊เจ๊ออกไปเจ๊ออกไป เจ๊ไม่มีแล้วลูกโป่งไม่มี ออกครับออกครับออกครับ
เฮ้ยอะไรวะเหลือแต่สีน้ำเงิน
อ้าวน้ำเงินยกมากันเย้
เฮ้ยสีแดงทำไมเป็นอย่างนี้วะ
3 คนเลยนะครับแพ้แล้วนะครับแพ้แล้วนะครับโอ้โห
เต้นโชว์หน่อยพวกเราเต้นโชว์หน่อย
อ้าวหัวหน้าสีรับรางวัล
เหยียบกันเองนะครับ ปรบมือหน่อยแล้วน้ำเงิน โอ้โหเร็วทันใจครับ โอ้โห รำด้วยครับรำด้วยครับชนะนะครับชนะก็ต้องรำด้วยครับออกมารำด้วยครับน้ำเงินครับเอามา เอารำด้วยนะครับรำด้วยครับไปแฮกไป โอ้โหรำฉลองชัยกันไปแล้วครับน้ำเงินครับ บอกว่าสวยสดงดงามนะครับ ปิดสกอร์ได้อย่างสวยงามนะครับ ครับ ยังมีเกมต่อไปให้สนุกสนานกันอีกนะครับ วันนี้รำฉลองชัยกันไปก่อนครับน้ำเงินถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับทุกคนเลยนะครับ
โอเคน้ำเงิน3 คน
ดูจากอุปกรณ์แล้วนะคะแน่นอนค่ะวิ่งกระสอบ
เอาแดงเฮ้ยแดง 1 2 3
โอ้โหเอาสู้ๆน้ำเงินเร็ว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 ถอดให้ลูกลานถอดให้ลูกลานนะครับเร็ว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 เอาสำราญน้ำเงินออกน้ำอีกแล้วครับโอ้โหเร็วเร็วสำราญสำราญเอาให้โมงให้โมงเอายังไงเชียร์ด้วยครับระวังเลือดโอ้โหกระโดดอย่างกระกบเลยนะครับมาโมงมาโมงมามาเร็วให้แข่งกันมาเล่นถอดถอดถอดตามถึงเลยช่วยกันช่วยกันช่วยกันเอาไฟสีแดงยังไงสีแดงยังไงลงไหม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 ไปแล้ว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 เอาทีเร็วทีเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นับรอบนับรอบนับรอบน้ำเงิน
ทีเร็วเอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
นับรอบ
รับเลยโยอัพโยอัพใคร
โอ้โห
น้ำเงินนับรอบ
เอาหมีมาทำอีกแล้วโอ้
โอ้ยไอตัวนี้อะไรวะเนี่ย
ยใครมันทรมานเมียกันจังเลยโอ้ยโอ้ยหิวแล้วครับหิวแล้วครับหิวแล้วครับโอ้ยถือว่าปรับเอ้ามะนาวคนสุดท้ายมะนาวมาแล้วมะนาวมาแล้วมาแล้วโอ้โห
นี่มันโดเรมอนหรือเปล่าวะ
ชนะไปแล้ว
ยังไงยังไง
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยครับยังไงครับ
ขำ
มันขำเลยครับ
ขำเรื่องเดียว
กระโดดไหวไหมครับโอ้โหแล้วบอกว่าปีเกิดปีกระต่าย
อะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ฮะ
ใครจับพยูนใส่ถุงอย่างนี้
ยังไม่ได้วิ่งเลยอ่ะ แพ้แล้ว
ไม่วอร์มนะครับเหงื่อออกกันขนาดนี้ โอ้
สีน้ำเงินรับซอง
เอาตัวแทนเอาขอเสียงหน่อยเร็วน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
เฮ้ยสีแดงนี่ไม่ได้รับอะไรกับใครเขาเลยเนี่ย